สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราอยู่ที่ EP สามสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องการเขียนจดหมาย จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกหลักการในการเขียนจดหมายได้ สอง นักเรียนสามารถเขียนจดหมายลาป่วย จดหมายถึงผู้ใหญ่ และถึงเพื่อนได้ สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและตั้งใจเรียนดี การเขียนจดหมาย ในปัจจุบันโลกมีการพัฒนาการสื่อสารทางโทรคมนาคมได้สะดวกและรวดเร็ว แต่การสื่อสารอีกชนิดที่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือการเขียนจดหมาย เพราะสามารถเขียนได้ทุกเวลา ทุกโอกาส เก็บไว้ได้นาน จดหมายของบุคคลสำคัญจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในอนาคต และจดหมายที่เขียนดีมีคุณค่าก็อาจเป็นวรรณกรรมได้ หลักการเขียนจดหมาย หนึ่ง เขียนให้ถูกรูปแบบตามที่นิยมใช้กัน สอง ใจความในจดหมายต้องให้ชัดเจน สมบูรณ์ครบถ้วน สาม เลือกใช้กระดาษที่สำหรับเขียนจดหมาย และซองจดหมายสีสุภาพ เหมาะสมกับระดับของบุคคล สี่ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย เป็นระเบียบ สะอาดเรียบร้อย พยายามอย่าให้มีรอยลบ ขูด ขีด ค่า การเขียนจดหมายควรยึดหลักสำคัญดังต่อไปนี้ ขนาดซอง การใช้ซองขนาดมาตรฐาน ปัจจุบันที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งจะมีซองจดหมายจำหน่าย นับว่าเป็นซองที่มีขนาดเหมาะสม โดยทั่วไปมีสองแบบดังนี้ หนึ่ง ซองสั้น มีขนาด สามจุดห้า คูณ หก นิ้ว ถึง สี่จุดห้า คูณ เจ็ด นิ้ว สอง ซองยาว มีขนาด สี่จุดสองห้า คูณ เก้า นิ้ว การจ่าหน้าซองมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ที่อยู่ของผู้รับ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ ที่ นามสกุลของผู้รับ ถ้าเป็นจดหมายสำคัญ เช่น มีธนาณัติสอดอยู่ด้วย ต้องระบุคำนำหน้าชื่อผู้รับ บ้านเลขที่ ซอย หรือตำบล ถนนที่ตั้ง ตำบล หรือแขวง อำเภอ หรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ สอง ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง สาม คำขึ้นต้น ถ้าเป็นจดหมายส่วนตัว อาจใช้คำว่า กรุณาส่ง หรือนามผู้รับ ถ้าเป็นจดหมายราชการ หรือจดหมายธุรกิจนิยม ใช้เรียน จดหมายถึงพระสงฆ์ทั่วไป ใช้นมัสการ สี่ แสตมป์ ต้องติดแสตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็นสองเท่าของราคาแสตมป์ที่ขาดไป การเขียนตามแบบแผนที่นิยม ลักษณะการเขียนจดหมายตามแบบแผนที่นิยมได้แก่ หนึ่ง คำขึ้นต้น ต้องเหมาะแก่ฐานะและตำแหน่งหน้าที่ สอง การวางรูปแบบจดหมาย ควรจัดวางให้มีสัดส่วนพอเหมาะกับหน้ากระดาษ โดยเว้นด้านหน้าประมาณหนึ่งนิ้ว และเว้นด้านหลังประมาณครึ่งนิ้ว สาม สำนวนภาษาที่ใช้ในการเขียน ต้องคำนึงถึงความสุภาพ เขียนถูกต้องเหมาะแก่ฐานะ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ห้า ถ้าต้องการอวยพรให้เพื่อนหรือผู้ใหญ่ในตอนท้ายของจดหมาย ควรอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำให้คำอวยพรมีความขลังและสละสลวย หก คำลงท้ายต้องใช้ให้ถูกต้องและเหมาะแก่ฐานะและบุคคล รูปแบบของการวางจดหมาย หนึ่ง ที่อยู่ของผู้เขียน อยู่ตรงมุมบนขวาของหน้ากระดาษ โดยเริ่มเขียนจากกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเริ่มเขียนจากประมาณกึ่งกลางหน้ากระดาษ สอง วันเดือนปี เขียนเยื้องที่อยู่ผู้เขียนมาข้างหน้าเล็กน้อย สาม คำขึ้นต้น อยู่ด้านซ้ายห่างจากขอบกระดาษประมาณหนึ่งนิ้ว และเป็นแนวชิดด้านซ้ายสุดของเนื้อความ สี่ เนื้อความ เริ่มเขียนโดยย่อหน้าเล็กน้อย และควรขึ้นย่อหน้าใหม่เมื่อขึ้นเนื้อความใหม่ นอกจากนี้ต้องเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องด้วย ห้า คำลงท้าย อยู่ตรงกับวันเดือนปีที่เขียน หก ชื่อผู้เขียน เยื้องลงมาทางขวามือ ถ้าเขียนจดหมายถึงบุคคลที่ไม่คุ้นเคย ควรวงเล็บชื่อที่เขียนเป็นตัวบรรจงด้วย ถ้าเป็นจดหมายราชการ ต้องบอกยศตำแหน่งของผู้ส่งด้วยรูปแบบของจดหมาย เรามาดูตัวอย่างของจดหมายกันค่ะ ตัวอย่างแรก ตัวอย่างจดหมายลาครู ทางขวามือค่ะ มุมบน เขียนที่อยู่ของนักเรียนค่ะ ขยับลงมาเยื้องมาทางซ้ายนิดนึง เขียนวันที่ค่ะ คำขึ้นต้น เรียนคุณครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม ลงมาบรรทัดหนึ่งค่ะ เขียนเนื้อหาค่ะ เนื่องจากกระผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูง ปวดศีรษะ เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ มีอาการไอ และอ่อนเพลีย จึงไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาป่วยเป็นเวลา สาม วัน คือ ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเวลา สาม วัน เมื่อกระผมหายดีแล้ว จะกลับมาเรียนปกติ บรรทัดต่อมาค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ใส่ชื่อนักเรียนลงไปค่ะ ตรงชื่อและตรงด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ เขียนตรงกับวันที่ค่ะ พอเยื้องมาทางซ้ายค่ะ ขอรับรองว่าเป็นความจริง เป็นชื่อของผู้ปกครองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ค่ะ ที่อยู่ของนักเรียนค่ะ เขียนไว้มุมขวาบนนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ตรงกลาง เขียนวันที่ค่ะ เยื้องมาทางซ้าย คำขึ้นต้นค่ะ กราบเท้าคุณลุงปิยพงษ์ที่เคารพอย่างสูง ต่อมาด้วยเนื้อหาค่ะ เสร็จแล้วจบจากเนื้อหาเป็นคำลงท้ายนะคะ สุดท้ายนี้กระผมหวังว่าคุณลุง คุณป้า และครอบครัวคงสบายดีทุกคน ส่วนกระผม คุณพ่อ คุณแม่ และน้องๆสบายดีเหมือนกันค่ะ เยื้องลงมาทางขวามือนิดนึงค่ะ ด้วยความเคารพอย่างสูง ใส่ชื่อของนักเรียนค่ะ แล้วก็ในวงเล็บก็เป็นชื่อของนักเรียนค่ะ ตัวอย่างการเขียนจดหมายอันที่สาม ตัวอย่างจดหมายถึงเพื่อนค่ะ มุมขวาบนเป็นที่อยู่ของนักเรียนค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัด ตรงกลางเป็นวันที่ค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัด คำขึ้นต้นค่ะ บิ๊กหล่อเพื่อนรัก เว้นหนึ่งบรรทัดค่ะ แล้วย่อหน้าเข้ามานิดนึงค่ะ เขียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของจดหมายค่ะ เรื่องของเราและเรื่องของเพื่อนค่ะ จบท้ายที่คำลงท้ายค่ะ ให้ตรงกับวันที่ค่ะ รักและคิดถึง แล้วก็ใส่ชื่อของตัวเองค่ะ ตัวอย่างการจ่าซองจดหมาย ซ้ายมือบนค่ะ ชื่อและที่อยู่ของผู้ฝากค่ะ ชื่อ บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ทางขวามือล่างเหมือนกันค่ะ ชื่อและที่อยู่ผู้รับค่ะ ชื่อ บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์ค่ะ ส่วนมุมขวาบนนะคะ ให้เราติดสแตมป์ค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยไม่มีงานส่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ เรื่องการเขียนจดหมาย นักเรียนรู้จักหลักการเขียนจดหมายแล้วนะคะ เห็นตัวอย่างการเขียนจดหมาย พร้อมกับตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายแล้ว ไว้ใน อี พี หน้า คุณครูนิดจะพานักเรียนเนี่ยมาเขียนจดหมายกัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ